แจ้งข่าวอสสอสมทุกท่าน พรุ่งนี้ค่าป่วยการอสสอสมจะเข้า หนึ่งพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีแก่อสสอสมทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่ส่งงานครบ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้หนีไปไหน พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะมีเงินเข้าหนึ่งรายการนั่นก็คือค่าป่วยการอสมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ และสำหรับอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมนะคะ ก็จะถูกหักทุกคนเลย หนึ่งรายการก็คือเงินสงเคราะห์รอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน สองร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่ากันทุกคนค่ะ เงินเข้าแล้วก็อย่าเพิ่งไปกดมานะคะ รอให้สมาคมหักก่อน หรือถ้าไปกดมาก็เหลือไว้สัก สามร้อย บาทก็จะได้หักได้พอดีค่ะ สำหรับสมาชิกท่านอื่นที่ยังค้างอยู่จะมีการหักย้อนหลังนะคะ การหักย้อนหลังนี้จะหักเฉพาะในคนที่เคยเรียกหักแล้วหักไม่ได้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากให้อสสอสมพวกเราทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะ ถ้าท่านไม่มีรายการค้างท่านก็จะโดนหักเพียงแค่หนึ่งรายการค่ะเมื่อเราเป็นสมาชิกแล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบหน้าที่นะคะ สมาคมชกสอสมตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนอสมด้วยกัน หักคนละ ห้าสิบ สตางค์ต่อผู้เสียชีวิตหนึ่งคน ก็ไม่มากเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เมื่อเสียชีวิตเรามีมรดกให้ทายาทถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆค่ะ วันนี้ป้าปอก็ขอแสดงความยินดีกับอสสอสมทุกท่านนะคะ จะได้รับค่าป่วยการแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะถ้ามีข่าวใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ